วันนี้อยู่กับเมย์ที่ V88XK นะคะ สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยานะคะ วันนี้นะคะใครที่มองหารถกระบะแคปนะคะ รถปีใหม่ราคาไม่แพงแล้วก็เลขไมล์น้อยนะคะ เมย์มีคันนี้มานำเสนอนะคะ เป็น ISUZU D-MAX Cab นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 cc ปี 2021 นะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีลงแม็กจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูรายละเอียดรอบรถกันเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นนะ ราคาไม่แพงมากนะคะ อยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ผ่อนตลอดสัญญาด้วย ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลย มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้ 6 ปีด้วยนะคะ ไฟหน้าของคันนี้นะคะ จะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างแบบนี้เลย ด้านข้างไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นที่ใส่ไฟตัดหมอกนะคะสำหรับใครนะคะที่จะไปติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตั้งตรงนี้เพิ่มได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคันนี้เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่ไปถึงบ้านแล้วเนี่ยแล้วพอดีหน้าบ้านมืดอย่างเงี้ยเนาะอยากจะไขกุญแจบ้านนะคะ คันนี้เนี่ยเขามีระบบ follow me home นะคะ ก็คือเป็นระบบการลืมปิดไฟนะคะ เปิดทิ้งไว้สัก 20-30 วิอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะดับเองอัตโนมัติเลย
คันนี้ได้เป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นแม็กแฟชั่นนะคะ คันนี้เนี่ยมีเบรก ABS มาให้ด้วยนะ มีตัวกระจายแรงดันนะคะ เพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกอย่างเงี้ย รุ่นนี้เนี่ยสำหรับรุ่นตัว S เนี่ยก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ใครที่มองหารถกระบะนะคะ ราคาไม่แรงนะ เมย์แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทนะ แล้วก็ผ่อนตลอดสัญญาด้วยนะ ด้านท้ายเนี่ยพี่ๆดูสิเนี่ยไฟเบรกไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะคะ มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยความสูงเดิมๆเลยนะ เราเพียงแค่ว่าติดตั้งล้อแม็กนะใส่แม็กเพิ่มเติมให้เท่านั้นนะคะ ใครนะที่อยากจะได้ความสูงเท่านี้เนี่ยก็คือคันนี้จบเลยนะ หรือว่าถ้าอยากจะให้ตัดทรงให้นะคะ ไม่ว่าจะโหลดหน้าโหลดหลังนะคะ หน้า2หลัง3หรือว่ายังไงเท่าไหร่แจ้งมาได้เลยนะคะ อันนี้คือเราทำให้ฟรีนะคะ อยากได้อะไรเพิ่มเติมแจ้งได้
พวงมาลัยของเขายังไม่มีชำรุดไม่มีถลอกเลยนะคะ สภาพยังใหม่อยู่เลยรถปี 2021 นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ยังไม่เยอะเลยนะคะ ยังไม่ช้ำเลยนะคันนี้ใครได้ไปนะไม่ผิดหวังอันนี้เมย์ confirm เลยนะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้ 6 ปีอีกด้วยนะจ๊ะออกไปเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมาซ่อมเลยนะคะ เป็นรถมือสองเงี้ยเนาะคันนี้นะมาพร้อมกับที่หุ้มเบาะหนังนะคะ ภายในสีดำนะ แล้วก็ได้เป็น 6 เกียร์ด้วยนะคันนี้อันนี้เดี๋ยวเมย์ให้ดูนะคะคันนี้จะได้เป็น 6 เกียร์นะคะ ใครสนใจนะคะรีบทักเข้ามาเลยนะคะ ทักเข้ามาในเพจ V88 ของเรานะคะ หรือจะทักเข้ามาในคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
คันนี้นะคะเมย์เปิดจองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะรีบมาจับมาจองเลยเพราะว่ารถปีใหม่แบบนี้นะคะ สภาพดีๆ สวยๆ อย่างเงี้ยไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ คันนี้เนี่ยสภาพไม่ช้ำเลยผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทแล้วก็ตลอดสัญญาด้วยผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวด และที่สำคัญมีบริการดูแลหลังการขายนะคะ เครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้ 6 ปีนะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่ๆนะ ถ้าสนใจนะคะทักเข้ามาในเพจ Facebook ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะคะ V88XK นะคะ หรือจะเข้ามาชมรถที่สาขาของเรานะคะ เข้ามาได้เลยเพราะว่าร้านเราเปิดให้บริการทุกวันนะ ตั้งแต่8โมงครึ่งนะคะ ถึง5โมงครึ่งเลย ร้านเรานะคะอยู่แถวตลาดลาดบัวหลวงนะคะ หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ V88XK สาขาลาดบัวหลวงนั่นเองนะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดจองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วพบกันค่ะ